พระเอกจะมีดวงตาสุดไฮเทคฉากแอคชั่นต่างๆของพระเอกทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอาร์โกสเป็นองค์กรที่แบบชั่วมากๆเลยนะฮะสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นซีรีส์แอคชั่นไซไฟนะครับ เรื่องใหม่ล่าสุดของทาง NETFLIX Original Series นั่นเองนะครับ เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Rugal นะครับตำรวจกลคนเหนือมนุษย์นะฮะ
사이언스 액션 히어로 Rugal.
ก็สำหรับเรื่อง Rugal นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับนายตำรวจคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าคังกีบอมนะครับรับบทโดยชเวจินยอกนะฮะซึ่งเขาเองนะครับเป็นตำรวจชั้นหัวกะทินะครับที่พยายามจะโค่นล้มนะครับองค์กรอาชญากรรมระดับประเทศอย่างอาร์โกสนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นองค์กรที่ชั่วร้ายมากๆเลยนะครับทำคดีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นลักพาตัวฆาตกรรม ทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนั่นเองนะฮะหลังจากที่พระเอกนะครับได้เข้ามาพัวพันกับคดีนี้นะครับเขาก็ได้กลายมาเป็นเหยื่อคนหนึ่งนะครับขององค์กรอาร์โกสนะครับทำให้เขานะครับสูญเสียไปทั้งภรรยาของเขาแล้วก็ดวงตาของเขาด้วยนะฮะหนำซ้ำครับเขาเองยังถูกจัดฉากนะครับว่าคนฆ่าภรรยาของเขาเองด้วยเนี่ยทำให้เขาก็รอดชีวิตมาได้ก็จริงแต่ก็ต้องไปติดคุกใช้ชีวิตอยู่ในคุกต่อไปนั่นเองนะครับแต่แล้วนะครับตัวคังกีบอมนะครับก็ได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรลับที่มีชื่อว่า Rugal นะครับซึ่งได้ช่วยเหลือเขาออกจากคุกมานะครับแล้วก็ได้ให้โอกาสใหม่อีกครั้งสำหรับคังกีบอมในการล้างแค้นนะครับโดยมอบทั้งชีวิตใหม่แล้วก็มอบดวงตา เอ ไอ สุดไฮเทคนะครับที่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพครับที่มีดวงตาที่สามารถหาข้อมูลต่างๆหรือว่าวิเคราะห์คู่ต่อสู้ได้นั่นเองนะครับทำให้ตัวคังกีบอมครับและก็ทีมของ Rugal เนี่ยจะต้องรวมทีมกันนะครับเพื่อที่จะไปล้มล้างองค์กรอาชญากรรมอย่างอาร์โกสลงให้ได้นั่นเองนะครับก็ทีม Rugal นะครับจะสามารถปราบองค์กรชั่วร้ายอย่างอาร์โกสลงได้หรือไม่นะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Rugal ตำรวจกลคนเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Rugal นะครับก็จากที่ได้ดูตัวอย่างมาแรกๆเลยเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ผมแบบว่าคาดหวังสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่า ของซีรีส์ของ NETFLIX เนี่ยเวลาเขาทำเกี่ยวกับความไฮเทคต่างๆเกี่ยวกับ เอ ไอ เกี่ยวกับ เรนส์พิเศษต่างๆอย่างเช่นในเรื่องของ My Holo Love หรือว่าเรื่อง Memories of the Alhambra เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนั้นคือทำมาดีมากแล้วแล้วเรื่องนี้ก็คือเป็นพล็อตคล้ายๆกันที่พระเอกจะมีดวงตาสุดไฮเทคเป็นดวงตา เอ ไอ ครับที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้สามารถหาข้อมูลต่างๆมีฟังก์ชันต่างๆพิเศษพิเศษในการที่จะเอาไว้ต่อสู้ได้เนี่ยคือแบบน่าสนใจด้วยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเรื่อง Rugal เนี่ยมันก็มาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกันของประเทศเกาหลีด้วยนะฮะทำให้คิดว่าเรื่องนี้นี่ต้องมาแนวแบบแอคชั่นไซไฟแบบแนวแบบฮีโร่แน่นอนเลยนะฮะซึ่งในช่วงแรกๆที่มาดูก็ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหไม่ผิดหวังเลยนะฮะรู้สึกว่าแบบมันมีความแบบเป็นหนังฮอลลีวูดระดับหนึ่งเลยนะถึงแม้ว่าโอเคทุนมันอาจจะสู้ไม่ได้นะฮะแต่ว่า ความที่ซีรีส์พยายามจะสื่อสารออกมาเนี่ยค่อนข้างจะชัดนิดหนึ่งนะฮะโดยโครงเรื่องหลักๆครับก็จะเป็นประมาณว่าก็พระเอกครับก็เป็นตำรวจนะฮะพยายามจะไปสืบสวนในองค์กรลับอาร์โกสเนี่ยซึ่งไอ้องค์กรลับอาร์โกสที่ต้องบอกเลยว่าเป็นองค์กรที่แบบชั่วมากๆเลยนะฮะเพราะว่าทำเรื่องเลวร้ายทุกรูปแบบเลยนะฮะการลักพาตัวคนมาฆ่าพยายามจะแบบขู่กรรโชกมีการฆาตกรรมนะครับมีการฟอกเงินมีการทำทุจริตทำธุรกิจมืดทุกอย่างทำหมดนะฮะซึ่งก็จะเป็นองค์กรที่มี character นิดนึงก็คือในทีมงานก็จะมีแบบใส่หน้ากากใส่ชุดกึ่งๆเหมือนชุด เสื้อหนาวทหารอะไรประมาณนี้ครับแล้วแบบมันจะเท่ๆนิดนึงนะครับแล้วก็บอกเลยว่า ตั้งแต่เปิดเรื่องมานี่ความโหดนี่แบบพยายามจะจัดมาให้ตลอดเวลาครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เตือนไว้ก่อนนะครับก็คือเรื่องนี้ครับก็คือเวลาเขามีฉากทำร้ายกันมีฉากยิงกันคือค่อนข้างจะมีเลือดเยอะพอสมควรนะฮะทำให้ถ้าเกิด คิดว่าเป็นหนังฮีโร่ให้เด็กดูได้ก็ต้องพิจารณานิดนึงว่าไม่ได้นะฮะหนังเรื่องนี้ติดเรทนิดนึงครับเพราะว่ารับประกันด้วยยี่ห้อของ โอ ซี เอ็น นะฮะแนวนี้ไม่พลาดแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งทำให้ Argos ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่บอกเลยว่ามีอิทธิพลมากๆในเรื่องนะฮะแล้วก็อำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นของตำรวจของอัยการอะไรก็ไม่สามารถมาทำร้ายองค์กรนี้ได้เลยนะเพราะว่าองค์กรนี้คือเขาเซตตัวเองว่าแบบอยู่เหนือทุกอย่างอยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนืออำนาจของนิติบัญญัติอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตำรวจเองยังยังมีคนไปคอยช่วยเหลืออาร์โกสด้วยซ้ำครับใครที่มีปัญหาใครมาต่อกรกับอาร์โกสอาร์โกสสั่งเก็บหมดเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวพระเอกเองด้วยนะฮะเพราะจริงๆอ่ะมันก็จะมีแบบทีมตำรวจหลายๆคนที่พยายามจะมายุ่งกับอาร์โกสมีคนที่มาสืบคดีนี้ครับก็ถูกลักพาตัวแล้วก็สั่งเก็บหายไปเลยแล้วก็ตายไปนะครับซึ่งรวมถึงตัวรุ่นน้องของพระเอกอย่างซงมีนาด้วยครับทำให้พระเอกก็คือแบบ หมดความอดทนแล้วแล้วก็พยายามจะไปล้มล้างอาร์โกสอย่างจริงจังครับทำให้ก็ไปเตะสายตากับท่านประธานของอาร์โกสครับแล้วก็เลยพระเอกก็โดนสั่งเก็บนะครับโดนจัดฉากในการที่จะมาเป็นคนที่สังหารภรรยาตัวเองนะครับแถมยังโดนแทงดวงตาทั้งสองข้างจนเขาสูญเสียการมองเห็นไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเขาเองก็ถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตก็ตามแต่ก็ต้องไปจบชีวิตที่คุกอยู่ดีนั่นเองนะครับแต่แล้วนะครับก็พระเอกก็ได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีองค์กรลับอย่าง Rugal นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ขึ้นตรงกับกรมตำรวจแห่งชาตินั่นแหละครับแต่ว่าเป็นองค์กรลับนะครับที่มีอธิบดีกรมตำรวจนะครับเป็นคนควบคุมทีมนี้อย่างลับๆอยู่เป็นองค์กรที่ไม่มีตัวตนนะฮะซึ่งองค์กรนี้ครับจัดตั้งมาก็เพื่อจะล้มล้างพวกความชั่วร้ายแบบอย่างอาร์โกสนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ไปเห็นศักยภาพของพระเอกครับก็เลยช่วยพระเอกไว้นะครับแล้วก็ได้มอบดวงตา เอ ไอ ที่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพสุดไฮเทคครับให้กับพระเอกใส่เข้าไปนั่นเองนะครับซึ่งเนื่องจากเป็นโปรเจกต์ลับครับมันก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ยังถือว่าอยู่ในขั้นตอนการทดลองครับซึ่งตัวพระเอกเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนูทดลองอาวุธมนุษย์ด้วยนะครับทำให้โปรเจกต์นี้พระเอกก็มีความเสี่ยงสูงครับแต่ก็อย่างว่าครับพล็อตพระเอกยังไงก็ต้องรอดอยู่แล้วครับสุดท้ายเขาก็ได้รับดวงตาสุดไฮเทคนี้มานั่นเองนะครับโดยในทีม Rugal เองนะครับก็จริงๆครับนอกจากตัวพระเอกแล้วเนี่ยมันยังมีตัวละครอีก สามสี่ ตัวที่เป็น partner เป็นทีมหลักของเขานะครับแล้วก็จะมีทีมงานเบื้องหลังรวมถึงตัวอธิบดีด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นยังไงผมก็จะขอเล่าตัวละครไป ทีละตัวแล้วกันโดยผมอาจจะเน้นตัวละครหลักอย่างพระเอกแล้วกันนะครับตัวพระเอกในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือตัวคังกีบอมนะครับรับบทโดยชเวจินฮยอกนะฮะซึ่งพระเอกคนนี้เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตามาแน่นอนในช่วงหลังๆครับเพราะว่าเขาเล่นซีรีส์หลายเรื่องมากนะครับโดยซีรีส์เรื่องที่ผมชอบมากๆที่เห็นเขาเล่นเรื่องแรกๆเลยก็คือ Emergency Couple นะครับที่แบบเป็นคุณหมอคู่สามีภรรยาที่เลิกกันไปแล้วก็มาทำงานร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเรื่องนั้นโหเล่นได้หล่อมากๆเลยนะฮะแล้วก็มาเจอเขาอีกทีคือตอนที่เขาเล่นเรื่อง Fate to Love You เป็นพระรองนะฮะเป็นพระรองที่อบอุ่นมากๆเลยเราก็มาเห็นเขาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อีกซีรีส์แนวๆแบบสืบสวนรู้สึกจะเป็นเรื่อง Tunnel มั้งสำหรับเรื่องนั้นผมไม่ได้ดูนะฮะแล้วก็มาเจออีกทีคือเรื่องนี้เลยครับซึ่งในเรื่องนี้ครับ character ของคังกีบอมก็คือจะเป็นนายตำรวจนะครับที่บอกเลยว่าเก่งกาจมากๆนะครับเขาสามารถจับคนร้ายได้ทุกครั้งเลยนะครับโดยเป้าหมายล่าสุดของเขาก็คือการทำลายองค์กรชั่วร้ายอย่างอาร์โกสนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นองค์กรที่มีตำรวจหลายนายพยายามเข้าไปสืบสวนแล้วแต่ก็ต้องมาเสียชีวิตต้องมาถูกลักพาตัวจากองค์กรชั่วร้ายแบบนี้นั่นเองนะครับทำให้พระเอกก็ตัดสินใจที่จะเข้าไป ทำลายล้างองค์กรนี้อย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกสั่งเก็บซะก่อนครับทำให้ก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันที่ตัวเองก็สูญเสียครอบครัวไปแล้วก็ตัวเองต้องมากลายเป็นโปรเจกต์อาวุธมนุษย์นะครับซึ่งก็ อยู่สังกัดทีมของ Rugal นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของพระเอกนะครับหลังจากที่เขาได้รับดวงตา เอ ไอ แล้วสิ่งที่เขาได้รับคือความสามารถในการต่อสู้นั่นเองนะครับเพราะว่าดวงตา เอ ไอ เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสามารถช่วยกันวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์ต่างๆว่าศัตรูกำลังมาทางนี้สามารถหลบหลีกได้นะครับสามารถบล็อกได้วิเคราะห์ข้อมูลว่าคนนี้คือใครหาข้อมูลทุกอย่างครับลิงก์กับระบบในตัวของเขาได้นะครับซึ่งนอกจากเขามีดวงตาที่พิเศษแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือดวงตาดวงนี้เนี่ยพิเศษกว่านั้นครับเพราะว่าเขามันสามารถอัปเกรดผู้ใช้ได้ด้วยนะครับทำให้ตัวคังกีบอมเนี่ยเกือบๆจะใช้คำว่าเหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับเพราะว่าด้วยพลังของเขาด้วยความสามารถของเขาเนี่ยโดยจริงๆพื้นฐานของคังกีบอมก็คือคนต่อสู้เก่งอยู่แล้วนะฮะแล้วเขาก็มาอัปเกรดด้วยดวงตาเนี่ยทำให้เขาก็เลยกลายเป็นอาวุธมนุษย์ที่สามารถต่อกรกับอาร์โกสได้นั่นเองนะครับโดย character ของเขาก็จะเวลาออกปฏิบัติการก็จะใส่หน้ากากสีดำปิดนะฮะองค์กร Rugal นี่ใส่หน้ากากดำปิดทุกคนครับกลัวคนจำไม่ได้มั้งครับ <laughs> ไม่ปกปิดอย่างอื่นเลยนะครับแต่ว่าชุดเขาเท่มากๆจริงๆครับแล้วก็ฉากแอคชั่นต่างๆของพระเอกนี่คือ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะแต่ในการที่จะต้องไปล้มล้างองค์กรใหญ่อย่างอาร์โกสนะครับแน่นอนครับเขาไม่ได้มาคนเดียวครับเขายังมีลูกทีมมาอีกสามคนนะครับโดยคนแรกก็คือคนใกล้ตัวของเขาที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวซงมีนานะครับรับบทโดยจงฮเยอินนะครับซึ่งนักแสดงสาวคนนี้เนี่ยผมอาจจะเคยดูผลงานเธอผ่านๆตามาบ้างนะครับแต่เรื่องที่ทำให้เธอโด่งดังจริงๆจนเป็นภาพติดตาก็คือเรื่อง Jugglers นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับผมไม่ได้ดูนะครับผมไปหาข้อมูลมาให้นะฮะตัวซงมีนานะครับเป็นตำรวจนะตำรวจสาวที่มีความแบบเด็ดเดี่ยวมากๆมีความกล้าหาญในการที่จะไปจับองค์กรชั่วร้ายอย่างอาร์โกสนะครับจนพลาดพลั้งถูกลักพาตัวไปนะครับแล้วก็จริงๆทุกคนคิดว่าเธอตายไปแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเธอก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในองค์กรของ Rugal นั่นเองนะครับซึ่งรอดมาได้ไงไปดูเองนะครับ ซึ่งตัวซงมินาก็ได้รับการดัดแปลงอยู่ในสมองของเธอนั่นเองครับทำให้เธอก็มีความสามารถในการต่อสู้เช่นเดียวกันกับพระเอกนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่านั่นเองนะครับเธอทำหน้าที่เป็นเปรียบเสมือนเป็นครูฝึกนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกที่พึ่งพาได้นะครับหน้าที่หลักของเธอก็จะเป็นการลอบเร้นเข้าไปในฐานของศัตรูไปหาข้อมูลนั่นเองนะครับต่อมานะคนต่อมานะครับก็คือตัวหัวหน้าทีมของ Rugal นะครับนั่นคือหัวหน้าฮันแทอุงนะครับซึ่งหัวหน้าฮันแทอุงคนนี้นี่คือจะเป็นมนุษย์ที่ได้รับการดัดแปลงแขนทั้งสองข้างให้กลายเป็นแขนจักรกลนะครับทำให้เขามีความสามารถในการใช้แขนอันทรงพลังของเขาต่อยคู่ต่อสู้แล้วก็กระเด็นไปเลยนะครับแขนเขาสามารถ ยกน้ำหนักได้สูงมากถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง Winter Soldier ครับ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะก็คือแขนแขนข้างหนึ่งเขาเป็นแขนแบบโลหะแล้วก็สามารถใช้ในการออกแรงเยอะๆได้ต่อสู้โดยการใช้พลังเยอะๆได้นั่นเองนะครับโดยเขาเองก็มีอดีตที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาก็คือเป็นอดีต อยู่ในทีมของอาร์โกสนั่นเองแต่ก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างครับทำให้เขาก็ได้แปรพักนะครับแล้วก็กลับมาเป็นคนดีนะครับอยู่ในทีม Rugal ในการที่ไปปราบปรามทีมอาร์โกสนั่นเองนะครับซึ่ง ใน character ของหัวหน้าอันแทองเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเงียบๆขรึมๆนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะครับจะมีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับแล้วก็มีความเชื่อใจลูกน้องสูงมากเช่นเดียวกันนั่นเองครับเป็นอีก character หนึ่งที่พึ่งพาได้มากๆเลยนะครับ กับคนสุดท้ายนะครับในทีมปฏิบัติการของ Rugal นะครับนั่นก็คืออีกวางชอนนะครับหนุ่มน้อยรูปหล่อของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัวกวางชอนนะครับก็ได้รับการดัดแปลงอวัยวะภายในร่างกายจากที่เขาสูญเสียอวัยวะไปในเหตุการณ์ระเบิดเหตุการณ์หนึ่งนั่นเองนะครับทำให้ตัวหนุ่มน้อยคนนี้เขามีชีวิตได้ด้วยการใช้อุปกรณ์ของทาง Rugal เท่านั้นนะครับตัวกวางชอนก็จะมีความสามารถในการต่อสู้ไม่โดดเด่นเหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่าเขาจะพลิกแพลงด้วยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นถุงมือเสริมพลังของเขาหรือว่าการบังคับโดรนในการหาข้อมูลต่างๆของเขานั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีสีสันให้กับทีมนะครับเป็นน้องเล็กที่คอยจะทำเรื่องเฮฮาทำเรื่องตลกให้กับคนในทีมที่มีความตึงเครียดสูงนั่นเองนะครับทำให้ในทีมของ Rugal ก็จะมีอยู่สี่คนนี้นั่นเองนะครับที่จะคอยปฏิบัติการอยู่ภายนอกนะฮะแต่ทีมหลังบ้านก็มีนะครับทีมหลังบ้านก็คืออย่างเช่นท่านอธิบดีกรมตำรวจนะครับที่คอยเป็นผู้บัญชาการทีมของ Rugal นะครับแล้วก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกสองคนที่คอยดูเรื่องเครื่องกลดูเรื่องการผ่าตัดต่างๆรวมถึงคุณหมอที่เป็นหัวใจสำคัญในการผ่าตัดให้กับเหล่าอาวุธมนุษย์ทั้งสี่คนเหล่านี้นั่นเองนะครับซึ่งองค์กรที่ชั่วร้ายอย่างอาร์โกสก็ถามว่าโหต้องมาเจอกับทีมยอดมนุษย์สี่คนขนาดนี้จะรับมือไหวเหรอแต่จริงๆต้องบอกเลยว่าอาร์โกสก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าทีมเขาเองเนี่ยก็ยังพัฒนาอาวุธมนุษย์ขึ้นมาสู้กับทีมพระเอกเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับมีความคล้ายๆกับ จี ไอ Joe นั่นเองครับที่ใช้แบบเป็นองค์กรลับสองอันที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีตัวนี้มามาห้ำหั่นกันมาทำลายอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับโดย Argos นะครับก็จะนำทีมโดยตัวฮวังดึกกูรับบทโดยพักซองอุงนะครับซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้นี่ผมว่าหลายๆคนคงตราตรึงเขามาจากหลายๆบทบาทแล้วนะครับซึ่งผมก็ที่เห็นแล้วติดตาตึงมากก็คือในเรื่องที่เป็นทนายในเรื่อง Remember นั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องล่าสุดที่เล่นมาเป็นปีศาจในเรื่อง When the Devil Calls Your Name นั่นเองนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ครับเขาก็ได้มารับบทบาทคล้ายๆเดิมเลยนะครับในการที่จะมาเป็นคล้ายๆกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังองค์กรอย่างอาร์โกสนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆในอาร์โกสจะมีท่านประธานใหญ่อยู่คนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เหมือนเป็นมือขวาเป็นเลขาของท่านประธานนั่นเองแต่จริงๆเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเป็นคนที่คอยชักใยอาร์โกสอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะฮะ ทำให้ควางเดกูก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับเขาจะ มีนิสัยที่ค่อนข้างจะโรคจิตนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยมมากใครที่มาขวางทางเขาเขาจะสั่งเก็บหมดเขาจะไม่มีความปราณีใดๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวควางเดกูก็คือเป็นคนที่ต่อสู้เก่งมากๆเลยนะครับซึ่งสามารถต่อสู้กับพระเอกของเราอย่างคังกีบอมได้อย่างสูสีเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็งงเหมือนกันครับว่าพระเอกอุตส่าห์ผ่าตัดระดับนี้มาแต่กลายเป็นว่าสูสีกับควางเดกูเฉยเลยนะฮะแต่ก็มีคำอธิบายทีหลังครับว่าทำไมถึงสามารถสูสีกันได้นั่นเองนะฮะโดยฮวังดึกกูนะครับก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พยายามจะ ชักใยอาร์โกสอยู่เบื้องหลังและต้องการจะจ้องขึ้นมาเป็นประธานของกลุ่มอาร์โกสนั่นเองนะครับเพราะตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมประธานอาร์โกสนะครับทำไมมันดูก้องแก๊งจังเลยฮะ <laughs> ทำไมรัศมีประธานมันดูแบบไม่น่าจะเป็นตัวร้ายสุดได้ครับซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวในซีรีส์ก็จะเฉลยออกมาว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อมานะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เองนะครับทำให้ฮวังดึกกูก็ กึ่งๆขึ้นมาเป็นอันดับ top ของอาร์โกสนะครับเพราะว่าจริงๆอาร์โกสเป็นองค์กรที่มีหัวหน้ากลุ่มหลายๆคนนะครับรู้สึกจะมีอยู่ สี่ห้า คนครับแบ่งกันดูตามหัวข้อที่ได้รับมอบหมายไปแบบคนนึงก็ดูเรื่องการเงินคนดูก็ดูเรื่องการบันเทิงคนนึงก็ดูเรื่องการก่อสร้างอะไรประมาณนี้ครับเขาจะแบ่งงานกันชัดเจนครับซึ่งในหัวหน้าของแต่ละกลุ่มก็พยายามจ้องจะมาเป็นประธานด้วยนะครับรวมถึงทางฮวังเดกูด้วยนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วครับก็ฮวังเดกูก็ได้ไปชักใยนะครับตัวภรรยาของตัวท่านประธานอย่างชเวเยวอนนะครับซึ่งด้วยเหตุการณ์นั้นครับทำให้เธอก็ได้ขึ้นมาเป็นประธานคนใหม่นะครับแล้วก็เธอก็ถูกตัวฮวังเดกูเนี่ยชักใยอยู่เบื้องหลังครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในอาร์โกสเองเนี่ย ก็มีการเมืองภายในค่อนข้างรุนแรงครับแล้วก็พยายามจะแข่งแย่งชิงดีกันด้วยทำให้เป็นองค์กรที่ไม่ค่อยมั่นคงพอสมควรเลยนะฮะ สำหรับชเวเยวอนนะฮะถ้าเกิดใครคุ้นหน้าคุ้นตาเธอนะผมตอนแรกผมเห็นแล้วผมคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้มากนะครับปรากฏว่าคนนี้เขาเคยเล่นเรื่องอ่า Search ดับเบิลยู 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 นะฮะเคยมาปรากฏตัวในบทบาทของนักเปียโนที่เป็นเพื่อนพระเอกอ่ะเออคนนี้เหมือนจะมาเป็นนางรองของเรื่องอ่ะคนนั้นแหละนะฮะสวยๆคนนั้นแหละครับซึ่งในบทบาทของเธอคนนี้เนี่ยก็ตอนแรกก็ก็เหมือนจะเป็นผู้หญิงที่แบบโอเคโดนชักใยนะแต่จริงๆตัวเธอเองก็มีความเก่งกาจของเธอเหมือนกันครับซึ่งเธอก็ได้มีความสัมพันธ์บางอย่างกับคังกีบอมด้วยอันนี้ไปดูในซีรีส์เองนะครับซึ่งทำให้ก็เหมือนกับคานอำนาจกับควางดึกกูได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า Rugal สู้กับอาร์โกสอาร์โกสก็สู้กันเองด้วยครับทำให้ก็มีแนวโน้มแล้วที่ทางอาร์โกสเนี่ยจะถูกถล่มได้ครับแต่ว่าตัวควางดึกกูก็มีท่าไม้ตายอีกพอสมควรเลยนะที่คอยเอามางัดข้อกับพระเอกนั่นเองนะครับทำให้ในเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่แบบสองฝ่ายต่างผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่อง Rugal ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ถ้าเกิดสายที่แบบชอบแอคชั่นไซไฟนะครับก็สามารถมาดูได้เรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบแบบแนวแบบฮีโร่สู้กับตัวร้ายครับเรื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์คนเหมือนกันนะครับแต่ก็ในส่วนนี้นะครับก็อาจจะ ใช้คำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าในเรื่องของ Rugal เนี่ยมันยัง มันยังมีบางอย่างที่ขาดหายไปนิดหนึ่งครับทำให้ในเรื่อง Rugal เองก็อาจจะแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ครับใคร ดูแล้วสักพักหนึ่งจนผมอย่างผมเนี่ยผมดูมาหกตอนแล้วผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะครับผมรู้สึกว่าแบบมันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะแล้วมันจะดีมากเลยนะครับแต่ว่าก็ทำให้เนื้อเรื่องมันจะเลยแบบดูเนือยๆนิดนึงครับเป็นการแบบตัดฉากไปแล้วคือแบบอ้าวแค่นี้เหรออ้าวไม่ได้ทำอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยครับมันก็เป็นความคิดแล้วแต่คนแล้วกันนะครับบางคนก็อาจจะชอบเรื่องนี้ก็ได้ครับซึ่งผมก็ชอบในแนวคิดของเรื่องมากๆเลยแต่ว่าอาจจะค่อนข้างจะหักคะแนนในส่วนของเรื่องบทเรื่องการปูเรื่องนิดหน่อยนะครับแต่คิดว่า ในหกตอนแรกมันอาจจะเป็นแค่ intro ก็ได้ครับจริงๆมันอาจจะมีความลับบางอย่างที่มันยังไม่เฉลยหรือว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นเรื่องแล้วก็ไปสนุกครึ่งหลังก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะปมมันก็ค่อยๆมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับอย่างเช่นกรณีของดวงตาของ เอ ไอ พระเอกเนี่ยซึ่งมันจะมีความลับบางอย่างที่ มันจะเป็นผลข้างเคียงจากการผ่าตัดที่มันจะมากระทบกับพระเอกด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวองค์กรร้ายอย่างอาร์โกสครับที่ดูแล้วทำไมมันดูก๊องแก๊งมากเลยดูแบบมันไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นครับเพราะว่า มันทั้งมีปัญหาภายในทั้งโดนพระเอกยำไปหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาจับหลักได้แล้วถ้าเกิดเขาสามารถ ใช้อาวุธมนุษย์ได้กับเหมือนเทียบเท่ากับ Rugal เลยนะมันอาจจะมีความมันเกิดขึ้นช่วงหลังก็ได้นะครับอาจจะต้องอดทนรอก่อนดูกันนิดนึงนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับซีรีส์เรื่อง Rugal ตำรวจกลคนเหนือมนุษย์ก็ยังเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ถ้าใครยังไม่รู้จะดูซีรีส์เรื่องไหนก็มาดูเรื่องนี้ได้นะครับก็ติดตามรับชมกันได้กับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Rugal ตำรวจกลคนเหนือมนุษย์นะครับก็ยังไงนะครับถ้าใครถูกใจการรีวิวของผมก็รบกวนกดถูกใจนะครับกด subscribe มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย